ช่วงนี้หมูมันแพงมากเลยอ่ะเฮียทำยังไงกับไอ้หมูกรอบเมนูของเฮียเนี่ย
ก็ขึ้นราคาขึ้นราคาครับผม
ขึ้นราคา เยอะไหมคะ
10 บาทครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวถ้าหมูลงจะลงไหมคะ
ลงครับผมขายข้าวจานละ 50ซื้อหมูโลละ 140ตอนนี้เป็นกลายเป็น260แล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกค้าบ่นไหมครับ
อ๋อพอดีวันนี้ผมขึ้นวันแรกอะครับผมทนมาประมาณ2 เดือนแล้วครับ
นี่เราโชคร้ายหรือโชคดีเนี่ย สวัสดีค่ะก้อย Foodie Girl นะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นเนาะเรามายืนกันอยู่ตรงกลางแยกแบบ โรงพยาบาลกลางค่ะก็ร้านที่เรากำลังจะไปกินกันเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ที่ประมาณซอยสวนมะลิ1ก่อนจะไปนะคะถ้าใครมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์เลยนะคะถ้าทำทุกอย่างหมดแล้วไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะซอยสวนมะลิ1ร้านที่เราจะมากินกันอะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงปากซอยเลย นี่เพิ่งเปิดนะเราเห็นมีคนมานั่งกินกันแล้วอะ เดี๋ยวไปทักเลยดีกว่าปะ เท่าที่เรามองเนี่ยนะคะบนรถเนี่ยคือน่าจะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นหนึ่งในเมนูแบบขวัญใจมหาชนน่ะเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวเราให้เฮียเขาอะทำไปแล้วเราก็ชวนคุยไปเพลินๆดีกว่านะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเฮียเขาด้วยเนาะ เฮียคะเฮียชื่ออะไร
ชื่อวรวุฒิครับ
มีชื่อเล่นไหมคะ
ชื่อต้องครับ
เอาแบบซีๆกันน่ะเฮียต้อง
ครับผม
<laughs> เรียกเฮียต้องดีกว่านะคะค่ะเฮียต้องคะเฮียต้องเปิดปิดกี่โมงคะอยู่ตรงเนี้ย
ครับ เปิดบ่าย4 โมงครึ่งปิด3 ทุ่มครับผม
อ๋อ4 โมงเย็น4 โมงครึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
4 โมงมานี่ตั้งร้านแล้วใช่ไหมคะ
ตั้งร้านถ้าให้ดีบ่าย4 โมงครึ่งครับ
อ๋อ4 โมงครึ่งถึง
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มนะคะร้านเฮียต้องเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างเหรอคะ
มีข้าวเสียโป ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ค่ะ
ข้าวซี่โครงหมูข้าวขาหมู
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้าวเสียโปเนี่ยมันคือ <laughs> อะไรคะ
มันคือเป็นอาหารสมัยก่อนครับ
มันใส่ไชโป๊อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวเสียโปหมายความว่าเล่นการพนันสมัยก่อนก็เล่นเล่นโปปั่นไงครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไอ ถั่วอะไรนะไฮโลโปปั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะที่เขาเรียกกันอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละครับใช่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 ครับ
เอาแล้วทำไมต้องมาเกี่ยวกับมันด้วยอะคะ
อันนี้พ่อผมเล่าให้ฟังคือแบบว่าเล่นเสร็จแล้วไม่มีตังค์แล้วมากินข้าวมันได้เยอะๆไงครับมันได้ใส่หลายๆอย่างข้าวเสียโปหมายความว่าจะใส่ทุกอย่างเลยไงครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อมันก็เลยเป็นที่มา
ใช่เป็นที่มาเป็นที่มา
ของแบบ เสียถั่วเสียโปแล้วก็มากินข้าว
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อแล้วไอเฉโป
ไอ้จริงๆมันเรียกนั่นแหละมันเหมือนกันนั่นแหละ
เสียโปสวยโป เหมือนกันหมดเลย
จริงๆมันเรียกข้าวเสียโปไงจริงๆจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะเสียโปมันก็คือรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮียมีไว้ในหนึ่งจาน
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่แล้ว ใช่
จานละเท่าไหร่คะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ถ้าราดข้าว70 บาทครับ
70 บาทค่ะมีไข่ไหมคะเฮีย
ครับครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอคะแอบเห็นหม้อใหญ่ๆนี้คือมะนาวดอง
น้ำแกงฟักมะนาวดองครับผม
กลิ่นหอมมะนาวดองมันมีแต่ฟักเหรอคะเฮีย
มีฟักแล้วก็มี
มีไก่
ไก่มีเป็ดมี
ค่ะ อันนี้แถมหรือว่าต้องสั่งเพิ่ม
อันนี้ ต้องสั่งเพิ่มครับ
<laughs> ชามละเท่าไหร่คะ
ถ้วยเล็ก15 บาทครับถ้วยใหญ่25 บาทครับ
อุ้ยทำไมถูกจังถ้วยเล็กถ้วยเล็กแค่ไหนอะคะเฮีย ปกติกินไก่ตุ๋นมะนาวดองก็50แล้วนะ
ครับนี่15 บาทครับ
15 บาทคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
สำหรับคนหนึ่งแล้วก็อันนี้เท่าไหร่คะมี2 ราคาเหรอคะ
ครับ 25บาทครับ ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
25ครับ
25โอ้ราคาไม่แพงนะ จะต้องใช้เป็ดวันหนึ่งกี่ตัวเหรอจ๊ะ
13 ถึง 15ครับ
13นี่คือขายดีสุดๆกี่ตัวถ้าขายดีสุดๆ
ที่เคยขายได้วันละ50ตัวครับตอนที่มีตลาดของผมครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าช่วงตรุษจีนมีคนมาสั่งไหมใกล้แล้ว
มีครับมีครับ
ค่ะต้องสั่งล่วงหน้านานไหมคะ
วันเดียวครับ
1 วัน
ครับผม
ก็คือจะได้เป็นเป็ดแบบนี้เลย
ได้เป็นเป็ดพร้อมเครื่องในครับ
ตัวละเท่าไหร่คะ
500ครับผม
500มีเครื่องในไหมคะ
มีครับ
อ๋อมีเครื่องในด้วยค่ะ ช่วงนี้หมูมันแพงมากเลยอ่ะเฮียทำยังไงกับไอ้หมูกรอบเมนูของเฮียเนี่ย
ก็ขึ้นราคาครับผม
ขึ้นราคา เยอะไหมคะ
10 บาทครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวถ้าหมูลงจะลงไหมคะ
ลงครับ
อ๋อ
แต่ดูอาการแล้วไม่น่าจะลงครับมีแต่ขึ้น
อัน แล้วมันเป็น เพราะอะไรทำไมอะห
<laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
มูมันแบบมันถึงแพงโดยไม่มีสาเหตุเลยเหรอ
ครับ ครับ ครับ
พ่อค้าแม่ค้าไม่ทราบเลยเหรอคะว่ามันแพงเพราะอะไร
จากเคยผมขายข้าวจานละ 50ซื้อหมูโลละ 140ตอนนี้กลายเป็น260แล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเคยเป็นมาก่อนไหมในชีวิตตั้งแต่ขายมา
ไม่เคยครับมีนี่แหละครับ
แล้วคนขายเขาบอกเราว่าไงทำไมราคาแพงอะครับ
เขาบอกไม่รู้
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผล
โอ้ <laughs> บางเรื่องก็ไม่มีเหตุผลเนาะ
ครับ
แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวเฮียจะลงให้ถ้าราคาหมูมันลงนะคะ
ครับผมเพราะตอนนี้เขาก็ขึ้นมาทุกร้านแล้วครับ
ค่ะอ๋อ
<laughs>
แล้วลูกค้าบ่นไหมครับ
อ๋อพอดีวันนี้ผมขึ้นวันแรกอะครับผมทนมาประมาณ2
อ๋อ
เดือนแล้วครับ <laughs>
นี่เราโชคร้ายหรือโชคดีเนี่ย ได้มาแล้วนะคะ1จานข้าวสวยโปนายพลค่ะจานนี้เฮียต้องแกบอกว่าแกขอขึ้นราคาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมูลงแล้วก็จะลดราคาให้จานนี้ก็คือ70 บาทนะคะ ก็ข้าวสวยโปมันก็คือข้าวรวมมิตรนะที่แบบเขารวมทุกอย่างไว้ใน1จานแล้วก็ราดด้วยน้ำราดนะคะมันก็จะประกอบไปด้วย กุนเชียงเป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบซี่โครงหมู มีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้บอกขาหมูด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลยดีกว่านะคะขยับก่อนเริ่มต้นด้วยการกินหมูกรอบก่อนนะคะ ต่อไปเป็นเป็ดนะเป็นเป็ด ลองเลยนะ สัมผัสแรก ที่เรารู้สึกก็คือ เป็ดของเฮียเขาอะมันจะมีความหอมอะกินเข้าไปปุ๊บหอมเลยอะแล้วพอเราเคี้ยวปุ๊บ เป็ดอะเขาก็จะมีความนุ่มเนาะไม่เหนียวแต่ว่าหนังเขาอะถึงมันจะไม่กรอบนะแต่มันก็จะมีความแบบมันๆน่ะแล้วก็เค็มๆอะนิดๆอะผสมกับน้ำราดหวานๆอะคำนี้อร่อยมาก จะว่าไปนะเป็ดเขาเด่นจริงๆเนาะต่อไปนะคะ ขาหมู หนังๆติดมันเลยค่ะ เปื่อยนุ่ม อันนี้จะเป็นซี่โครงนะคะ จัดเลย รสชาติเขาจะออกเค็มๆเนื้อเขาก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคี้ยวได้มันๆเพลินๆเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เปื่อยมากนะแต่ก็ไม่ได้เหนียวนะคะกำลังดีแล้วว่า กุนเชียงครับ กุนเชียงก็รสชาติปกติเหมือนกุนเชียงทั่วๆไปนะคะกินได้ ไม่ขี้เหร่ค่ะโอเคเลยขออีกคำหนึ่งดีกว่า <laughs> เหมือนเด็กเลยชอบกินกุนเชียง ก็เดี๋ยวเราลองมากินซุปไก่ตุ๋นมะนาวดองกันดูนะคะ ฟ้าเริ่มจะมืดแล้วค่ะ นี่ดูไก่ดูไก่ เขาก็ให้ไก่มาชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะฟักใช่ป่ะ นี่เลย โอ้โหสดชื่นชื่นใจ กินจนมาเกือบจะหมดจานแล้วนะคะคือมันทำให้เราอ่ะได้ค้นพบข้อดีของการกินข้าวลักษณะนี้ก็คือว่าเราสามารถกินแบบทุกอย่างอ่ะได้ครบภายใน1จานในงบไม่เกิน100 บาทนะรวมทั้งไอ้ซุปไก่ตุ๋นมะนาวดองนี่คือมันสามารถที่จะได้ทั้งแบบขาหมูซี่โครงหมูหมูแดงเป็ดย่างหมูกรอบครบจบใน1จาน สรุปว่าสำหรับร้านข้าวสวยโปนายพลของเฮียเขาเนี่ยนะคะก็ถือว่าแบบเป็ดย่างเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะถ้ามาเนี่ยเราคิดว่าไฮไลท์ก็คือเป็ดย่างเพราะว่าเขาแขวนไว้หลายตัวมากเลยแล้วแต่ละคนมาซื้อก็ทุกคนก็สั่งเป็ดย่างกันหมดก็ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปกินของอร่อยๆที่เราคัดเลือกมาอีกเยอะแยะเลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย